สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับผมโอเปกนะครับ วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอทุกคนเกี่ยวกับขั้นตอนการ paint มินิเอเจอร์ ขั้นตอนการ paint มินิเอเจอร์ที่ว่าก็คือเราจะเปลี่ยนเหล่ามินิเอเจอร์แบบนี้ตัวไม่มีสีอะไร โล้นๆ เปลี่ยนให้เขามีสีสันแบบ นี้นะครับ ก็ซึ่งแน่นอนผมทราบดีว่าในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถใช้เงินแก้ปัญหากันได้ คือเราสามารถจ้างเหล่า painter ที่มีอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยให้เขา paint มินิเอเจอร์ให้กับเราได้นะครับ ซึ่งตัวผมเองอ่ะผมค่อนข้างอยากจะนำเสนอให้ทุกคน ลองมา paint เอง ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง มันเป็นเหมือนกับงานอดิเรกงานอดิเรกหนึ่งแล้วกันที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะชื่นชอบมันมากพอสมควร แน่นอนต่อให้คุณไม่มีทักษะทางงานทางด้านศิลปะ หรือคุณมีทักษะทางด้านศิลปะ แล้วคุณยังไม่เคยลองใน part แบบนี้ ผมอยากจะให้มาลองดูจริงๆนะครับว่ามันไม่ได้ยากค่อนข้างสนุกและก็เพลินดีทีเดียวเชียวนะครับ ก็ ผมตั้งใจจะทำให้คลิปนี้เป็นซีรีส์การทำสีมินิเอเจอร์แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ก็คือคุณสามารถดูคลิปของผมและสามารถไปทำได้จริงตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบขั้นตอนการ paint เลยนะครับ และในอนาคตผมจะทำตัวสีเทคนิคพิเศษอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ขอให้เชิญติดตามรับชมกันดูด้วยกันนะครับ แต่ขอตอนเนี้ย โอเค ซีรีส์เนี้ยนะน่าจะมีประมาณ 5,000 นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอให้มันเป็นคลิปที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นให้กับทุกๆคนเนาะทุกๆคนได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ได้ลองศึกษา งานอดิเรกใหม่ๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตอนแรกของซีรีส์การทำสีนะครับผม ก็คือการล้างมินิเอเจอร์ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะ เลือกมินิเอเจอร์ ซีรีส์ที่เราอยากจะทำก่อน นั่นคือประเด็นสำคัญ เราอยากจะ paint ตัว โมเดลอะไร เราต้องเลือกมาก่อน นะ เราต้องเลือกมาก่อน สมมติผมขอสมมตินะ เพราะว่า ผมขอเลือกซีรีส์โมเดลของ X-Men Marvel United นะครับ เพราะว่าตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ paint ง่ายนะครับ ซึ่งในปัจจุบันตามท้องตลาดเนี่ย พวกโมเดลมีเยอะมาก จากบอร์ดเกมWarhammer อะไรต่างๆ มันสามารถใช้กันได้หมดเนาะ หรือแม้กระทั่งไอ้เรื่องที่ผมจะพูดนับจากนี้ก็สามารถเอาไป paint บนผืนผ้าใบ งาน paint แบบบนกระดาษอะไรก็ได้นะครับ มันก็เรื่องเดียวกันหมดเนาะ แค่ว่าเปลี่ยนจากกระดาษเนี่ยมาลงใส่พวกตัวรูปปั้นในการใช้คำว่ารูปปั้นเนาะ ก็คือโมเดลเหล่านี้ก็คือมินิเอเจอร์ ซึ่งแทนที่ว่ามันจะตัวใหญ่มากมันก็เหลือแค่ตัวแค่เนี้ย เราก็ต้องเลือกโมเดลก่อน ผมก็ขอ ตั้งว่าตัวนี้ก่อนนะ เราได้โมเดลแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการลงสีหรือการ paint อะไรเนี่ย เราควรจะทำการรองพื้นก่อน ทำไมต้องรองพื้นใช่ไหมฮะ เราจะสามารถ paint ลงไปเลยก็ได้นะ ผมพูดตามตรง เราจะ paint ไปบนมินิเอเจอร์แบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ที่เราลงรองพื้นไปก่อนเนี่ย เวลาเราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะครับ ตัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งการลงรองพื้นเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด หลักๆประมาณ3สี base ด้วยกัน เราลงรองพื้นทำไมต้องพูดอย่างนี้ก่อน เราลงรองพื้นเพื่อให้สีมันเกาะได้ดีขึ้นครับ ให้การเวลาเราลงสีอะไรไปอ่ะสีจะเกาะได้ดีขึ้น และก็สีพื้นของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับฐานสี ฐานสีก็คืออะไร อย่างเช่น ส่วนตัวผมจะชอบสีขาว เพราะว่าสีขาวเนี่ยจะเหมือนกับผืนผ้าใบ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตมา ถ้าสมมุติว่าเราต้องการความดุดัน ความขึงขังเนี่ย มันจะเหมาะกับสีดำมากกว่านะครับ หรือว่าเราต้องการแบบเอ้ยฉันตัดสินใจไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้ เราก็จะใช้สีเทาเนาะ แต่ในที่นี้ผมขอยกตัวอย่างในแบบสไตล์ที่ผมชอบทำก่อนเลยกันนะครับ ก็คือผมชอบสีขาว เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมชอบแนวสดใส เราคิดภาพตามนะครับ ถ้าสมมติว่าพื้นของคุณอ่ะเป็นสีขาวอ่ะ เวลาลงสีอะไรไปอ่ะ มันจะได้สีนั้นที่ชัดขึ้น แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นสีดำสีมันจะโดนกดลง หม่นลง ดูเข้ม ดูขึงขังขึ้น อันนี้แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่บุคคลเนาะ อันนี้ผมจะให้เห็นภาพรวมคร่าวๆก่อน โอเค การลงรองพื้นสำคัญยังไง ลงเพื่อให้สีมันติดดีขึ้น คุณจะไม่ลงรองพื้นแล้วลงสีไปเลยได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนสีพื้นของคุณมันก็จะเป็นสีที่เป็นพื้นฐานของสีที่คุณลงไปอ่ะ คุณคิดภาพดูนะ ถ้าสมมติคุณลงไปในสีขาว สีที่คุณระบายไปก็จะชัด เป็นสีนั้นๆ สมมติผมลงสีแดงไปอ่ะ แดงมันก็จะชัด แต่ถ้าสมมติเนี้ย มันก็เหมือนคุณลงสีแดงลงไปบนสีน้ำเงินอ่ะ เหมือนกับสีผสมกันอ่ะ สีแดงผสมน้ำเงินก็จะออกตุ่นๆม่วงหน่อยจริงไหม ฉะนั้นสีที่ได้มามันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือหลักการของการลงสีรองพื้นนะครับ และ สีจะเกาะได้ดีกว่า ถ้าคุณลงสีรองพื้นไว้ก่อนนะครับ คุณต้องมองด้วยว่าคุณจะเอามินิเอเจอร์นั้นไปเล่นไหม ถ้าคุณเอาไปเล่น คุณอยากระบายให้มันสวยงาม คุณอยากจะ paint มันแล้วเอาไปเล่นเนี่ย อ้าวผมแนะนำให้รองพื้นดีกว่า ถ้าคุณไม่ลงรองพื้นเนี่ย ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเท่าไหร่นะครับ จับไปสีหน้าจะลอกนะครับ ฉะนั้นผมเชียร์ให้ทำการรองพื้นก่อนนะ เริ่มต้นเลยนะครับ ตะกร้าครับ คุณหาตะแกรงคุณหาตะกร้าอะไรก็ได้ คุณไม่มีคุณไม่ต้องใช้ก็ได้ คุณเอามินิเอเจอร์ของคุณนะ ไปล้างน้ำฮะ ล้างน้ำเปิดน้ำใส่เลยนะ ล้างล้างล้างให้ทั่วนะฮะ แล้วคุณก็แปรงเนี่ย แปรงเก่าๆไม่ได้ใช้นะครับ ถูฮะ ใช้สไลด์ด้วยนะครับ บีบใส่แปรงเหมือนแปรงสีฟันเนี่ยเงี้ยเงี้ยคุณเอามาแปรงใส่มินิเอเจอร์ของคุณนะ ขัดขัดถูถูขัดขัดถูถูทำไมขัดขัดถูถูเพื่อล้างมันออกครับ ล้างเอาเศษมันจากนิ้วมือของเราเศษฝุ่นที่มันเกาะอยู่บนมินิเอเจอร์ของเราทำความสะอาดมันครับ ทำความสะอาดเสร็จ ก็ผมจะชอบใช้ตะกร้าแบบเล็กๆแบบนี้นะครับผมจะชอบเอามินิเอเจอร์หลายๆตัวมารวมกัน ผมก็จะมากองกันเยอะๆเนาะ แบบเนี้ยเนี่ยผมก็จะทำแบบเนี้ยเอามาสุมๆกันไว้ แล้วก็ขัดทีเดียวเอาแต่ละตัวมาทำความสะอาดทำความสะอาดแล้วก็ ล้างน้ำ ล้างน้ำเปิดน้ำใส่ ล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็เอามาผึ่งไว้ เป็นต้น นะครับแล้วก็รอเขาแห้งรอให้แห้งนะครับให้แห้งสนิทเลยนะ รอให้แห้งสนิทปุ๊บเราก็จะได้โมเดลสะอาดๆมาพร้อมใช้งานในการลงรองพื้นแล้ว นะครับผมนี่คือขั้นตอนเบื้องต้นมากๆเลยนะครับสำหรับการเตรียมมินิเอเจอร์ก่อนทำสีนั่นคือการลงรองพื้นครับ และเรื่อง สีในการลงรองพื้นผมก็ได้กล่าวไปข้างต้นคลิปแล้วเนาะโอเคครับนี่ก็จะเป็น part ที่1ว่าด้วยตอนการลงรองพื้นสีมินิเอเจอร์ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นไงก็ขอเชิญติดตามรับชมต่อได้เลยนะครับผม